สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neauf Neauf Channel นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามาเจอกันก็แน่นอนก็จะมีของมารีวิวเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะรีวิววันนี้ก็เหมือนเดิมทุกทีเหมือนกัน ก็คือถุงมือครับ ของ แบรนด์ DIN SPORT มาอีกแล้ว โอ้โหช่วงนี้เขาออกมาจัดจ้านจริงออกมาเยอะมากครับ จน เราแทบตามเขาไม่ทันแต่ ถุงมือเขาดีจริง เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยคือตัวนี้ครับ DIN Evolution โอ้โหนี่แทบจะเป็นตัวท็อปเขาได้เลยมั้งอันเท่าที่ผมเท่าที่ผมดูนะ ดูแพ็กเกจ แพ็กเกจเขาอัปเกรดมากขึ้นเลยนะ ดูถุงใส่ ของเขานี่ดูดีมีระดับมาก โอเค เอาไปเริ่มกันที่ตัวถุงมือเลยนะ โอ้โห ตัวนี้มันเป็นความพิเศษมากของ DIN เลย คือ มี finger safe แล้วนะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูด้วย โฟมเป็นโฟมห้ามิลเลยนะครับ โอ้โห DIN แกทำมาแบบ เอาใจแบบสุดๆ แบบ safe สุดๆเลย ดู มี finger safe นะ ถอดได้ด้วย ตัวนี้นะ Evolution Blue มีสีแดง แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะ ดูครับ โอ้โหแล้ว โอ้โห finger safe เขาดีนะ แบบนี้คือ อ่ามันจะ มันมันหักไม่ง่ายอ่ะ ยืดหยุ่นด้วย finger safe ดีมาก ถอดได้ครับ โฟมห้ามิล ตัดเย็บแบบ negative cut ซ่อนตะเข็บ คือมันดีมาก สายรัด หนึ่งรอบนะครับ สายรัดหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ผมเอา เอ่อ คนใส่เบอร์สิบเนี่ย ผมแนะนำไปใส่เบอร์สิบเอ็ดนะ เพราะว่าผมใส่เบอร์สิบอยู่ โอ้โห ดูครับ เหมือนเดิมครับ ความกระชับดู นี่คือข้อมือเขานะ เอ่อ ดูครับ ดีจริงๆ คือมันเป็น full foam หมดเลย สุดยอดครับ เดี๋ยวผมใส่ดูก่อน นี่เขาใส่อย่างนี้ เขาทำมาดีมากตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่ามัน มันเหมาะ เหมาะสมกับราคาของเขาจริงๆโห ดูครับ โฟมเขาขึ้นชื่อแล้ว DIN เรื่องโฟมเนี่ย ไม่ไม่ต้องห่วงเลยคือเขาขึ้นชื่อเรื่องโฟมมากๆ ความหนึบเนี่ยใช้ ใช้ได้เลยครับ แล้วตัวนี้ทำมาเอาใจสาย finger safe ถ้าคนไม่ชอบเนี่ยก็ถอด finger safe ออกได้นะ ดูจากการตัดเย็บแล้วดีครับ ตัวนี้ดีมากๆเลย ทุกอย่าง ทั้งข้อมือทั้ง เขาแก้งานตรงนี้มาดีมากนะ ตัวแต่ก่อนตัวก่อนๆเนี่ย ตรงนี้จะย่นบ้างอะไรบ้าง นี่เขาไม่ย่นแล้วนะ โอ้โหดีมากๆเลยครับ กระชับสวมใส่สบายเหมือนเดิม รับบอลไม่ต้องห่วงส่วนใครที่ไม่ชอบ Finger Safe ก็ถอดออกได้ครับโหเอาใจน่าดูเลยรุ่นนี้สำหรับ Evolution ของเขา สุดยอด โอ้โห รุ่น Evolution นี่คือทำมาเอาใจเลย คนไม่ชอบ Finger Safe คนชอบ Finger Safe เอ้า คนไม่ชอบก็ถอดออก คนชอบก็ใส่เข้าไป ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย โฟมโคตรดี ผมใส่มาทุกรุ่นของ DIN นะ ผมบอกให้เลยตัวเนี้ย สุดยอด ดีดีนะ ดีมากๆเลยด้วย เขาทำมา คือเขาพัฒนาตลอดเวลาจนมาถึงรุ่นเนี้ย ผมบอกให้เลยว่า ตัวจริงสีแดงก็สวย สีเขียวก็สวย สีนี้ก็สวย คือมันสวยทั้งสามสีครับ คือคุณไปเลือกได้เลยกับราคาแบบเบาๆเหมือนเดิมคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้คุณภาพ สองพัน กว่านะ ผมบอกให้ คือผมสัมผัสมาทุกรุ่นทุกแบบ ผมใส่มาทุกรุ่นทุกแบบเหมือนกัน แต่ผมบอกให้เลยว่าราคาเนี้ย ดีสุดแล้วครับ ดูเนื้อโฟมทุกอย่าง ผมก็ยังไม่ได้แกะนะ ตัวเนี้ย แต่ผมสัมผัสได้เลยว่ามันมันกระชับมากดูการตัดเย็บดู คาสเซ็ตมันก็เป็นคาสเซ็ตผ้านะครับ ระบายอากาศได้ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงสำหรับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ work ผมบอกให้เลย แม่งดีจริง อุ้ย ขอโทษครับ มา เรามาดูตัวต่อไป ตัวตัวนี้เป็นตัวตัวออกมาก่อนหน้าตัว Evolution นะครับ มีสองสีเหมือนกัน มีสีแดงกับสีเหลือง ตัดเย็บแบบนิ้วกลมเลย Negative Cut เหมือนกัน เออผมจะพูดไงดีกับตัว Yellow ตัวนี้นะครับ คือโฟมห้ามิลเหมือนเดิม เอาใจลูกค้ามากเลยตัวนี้ไม่มี fringe นะครับ เอ่อมีเขาเรียกว่าซิลิโคนโซน choke มีเหมือนกัน คือเหมือนอัปเกรดมาจากรุ่นตัวแดงที่ขายดีของเขาเลยนะ ตัวนี้ผมใส่สิบเก้าใส่ได้ครับ มันเป็น oversize อ่า ผมใส่สิบเก้าใส่ได้ ดูนี่เบอร์เก้านะครับ นี่ครับเบอร์เก้า ผมใส่สิบนะ ผมใส่ได้ อ่า นี่ดู โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเรื่องโฟมอีกแล้ว คือตัวนี้ตัดเย็บแบบ negative cut เหมือนเดิม คัสเซ็ตผ้าเหมือนเดิมครับ มีโซน choke ไม่มี finger safe แล้วก็ใส่สวมใส่สบายครับ โอเคเรามาดูการสวมใส่ เอ่อ ข้อมือเป็นแบบ ครึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบ ข้อมือเป็นแบบหนึ่งรอบนะ โอ้โห ตัวนี้ก็ให้ feeling ในการใส่ที่ ผมบอกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตัวนี้ให้ feeling ในการใส่ที่เหมือนแบรนด์ไทยดังๆ แบรนด์หนึ่งเลยอ่ะ ที่ผมเคยสัมผัสมามี anti-slip ด้านในด้วย คือกันลื่นด้านในด้วย ดูครับเขาให้มานี่ ตัวนี้ โอ้โห คือมันดีจริงๆครับ ทั้งการตัดเย็บดีไซน์ ดูครับ โฟมเขาไม่ต้องพูดถึงคือโฟมเขาดีอยู่แล้วห้ามิลด้วยแล้ว save เราได้เต็มที่ครับ แล้วก็ดีครับ บอกเขาจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะของทาง DIN Sport ผมถอดดูข้างในเป็น anti-slip ครับ โอ้โหข้อมือก็ดีใช้ได้เลยครับ ดูครับ ดูอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่ลองใส่ให้ดูสองข้างเลยนี้ ผมชอบตัวนี้ผมชอบชอบมากๆ โอ้ใส่ครับ คือมัน ทำให้กระชับข้อมือครับข้อมือเราจะกระชับมากเวลาเราใส่ผม แล้วผมใส่ผม ชอบใส่แบบ เกินมาเบอร์หนึ่งอะไรพวกนี้ครับใครที่ชอบกระชับก็ใส่พอดีเบอร์ใครที่ชอบหลวมๆใหญ่ๆหน่อยก็ใส่เกินมาเบอร์หนึ่งแบบผมอะไรอย่างนี้โอ้โหดูครับ feeling ในการใส่นี่ ของตัว Yellow ตัวนี้คือ เหมือนแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะกับราคาพันกว่าบาทเนี่ยพันต้นๆ กลางๆเนี่ย มันเหมือนแบบเราได้ตัวสองพัน กว่าใส่เลยนะ โอ้โหเขาทำมาแบบ ดูโซนชกนี่คือแบบอารมณ์ Adidas เลยอะ แบบ สุดยอดครับ Yellow ตัวนี้มีสองสีนะมีสีแดง แล้วก็สีเหลือง ไปหาซื้อกันได้ที่ เพจ DIN Sport หรือว่า อาจารย์ณรงค์ นะครับโต๊ะมุดบำรุงนะครับหรือว่า Facebook ผมก็ได้โอเคเรามาตัวต่อไปเลยผมชอบนะ <laughs> ดู มีสองสีนะตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวครอปบ้า อ่ะมาดูกัน ตัวครอปบ้าเนี่ยผมลองลงสนามมาแล้วกับสีดำสี black นะ ผมบอกให้เลยว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับต้องมากเพราะว่า feeling ในการรับบอล มันเข้ามือมากเพราะว่าเหมือนมันเป็นส่วนโค้งครับ ดูครับตัดเย็บแบบ negative cut เหมือนเดิม คัสเซ็ตเป็นโฟมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ลายเหมือนลายงู มันมีสามสีนะมีสีชมพูสีดำแล้วก็สีเขียวตัวนี้นะ คือ โหดีครับ ดูแล้วก็ข้อมือเขาไม่เหมือนใครด้วยดูเป็น แบบติดสองชั้นนะไม่เหมือนใครด้วยแต่ผมลองใส่แล้วคือดีมากๆเลยตัวนี้รับบอลดีครับรับบอลดีมากมัน อืม มันใส่ยากหน่อยแต่ข้างในก็มี anti-slip นะ กัน โอ้โหราคาพันกว่าบาทได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับแบบคุ้มอ่ะ มันใส่ยากครับแต่ผมใส่ได้ ตัวนี้ ดูครับตัวนี้ผมใส่เบอร์สิบอ่ามี anti-slip ด้านในด้วย กันลื่น ดูครับตัดเย็บแบบ negative cut โอ้โหมันดีจริงๆครับ นี่ครับ คือผมชอบตัวเนี้ยอย่างหนึ่งเลยคือเวลารับบอลเนี่ยมันรับเข้ามือเข้ามือเลยนะ ดูครับ นี่คือ หน้าโฟมของเขา นี่ เห็นไหมหน้าโฟม ดี ไอ เอ็น โอ้โห ดี ไอ เอ็น เลย ดี ไอ เอ็น ดินอ่า นี่คือหลังโฟมนะ ตัวนี้ก็ โอ้โห อันเนี้ยตัวนี้ผมลองลงสนามมาแล้ว ดีมากๆดีจริงๆการตัดเย็บคัดเสร็จ รูปแบบรูปแบบนี่เขาออกแบบมา ไม่เหมือนใครเลยนะเรื่องข้อมือตัวเนี้ยเรื่องข้อมือไม่เหมือนใครแล้วกระชับกระชับแน่นอนเพราะมันเป็นนิ้วกลมไง นิ้วมันกลมนี่ ตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บ ยังไงก็กระชับครับผมบอกเลย ดูถอดก่อน ทั้งสามรุ่นเลยนะผมบอกเลยว่า คุ้มคุ้มค่ากับราคากับราคาที่คุณ คุณ เสียไปแน่นอนคือ ทุกรุ่นนี่คือ อยู่พันกลางๆพันต้นๆไม่มีถึงสองพันแน่นอนแล้วก็แบบคุณได้ ได้ในงบประมาณที่แบบ ตัว สองพัน ได้เลย สองพัน กว่าได้เลยอ่ะ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ได้เลยอันนี้ผมผมมั่นใจเลยเพราะว่าผมใช้ของเขามาทุกรุ่นโฟมเขาดีทุกรุ่นผมบอกเลย ยังไงก็ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมแค่มารีวิวแบบเบื้องต้นแบบ ต้นๆในการ สัมผัสมาแล้ว feeling การใช้แล้วก็ รูปแบบการออกแบบของเขา ของ DIN นะ ดีเยี่ยมโอเคครับยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ